ส่วนใหญ่หนังของพิกซ่าอย่างเงี้ยจะทำไม่รู้เขายึดหลักนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าทุกครั้งที่หนังเขาออกมา เด็ก ดูสนุก
ใช่
ผู้ใหญ่จะดูได้ความแก่นอะไรบางอย่าง
ได้ แก่นอีกอย่างหนึ่ง
เออได้แก่นอีกอย่างหนึ่ง
Toy Story นี่จริงๆก็ยาวนานกันนะภาคแรกน่าจะปี 1995
คือถ้าจำไม่ผิด ตอนที่ยังไม่มีข่าวภาคสี่เลยนะหลายๆคนบอกว่าภาคสามมันจบแบบดีไปแล้วอะผมก็นึกว่าจบไปแล้วแบบว่ามันเป็นเหมือนฟอร์มหนังไตรภาคอะจบไปแล้ว
ใช่
แล้วมันไม่มีภาคสี่ก็ได้
ภาค3เป็นการบอกลา
อืม
ตัวละครทั้งแก๊งด้วยนะ
อ่า
ซึ่งตอนประกาศสร้างภาค4เนี่ยทุกคนก็กังวลว่า
จะเอาอะไรมาเล่าอีกวะ
มันจะ work ไหมคือสุดท้ายแล้วเนี่ยการจบลงตัวไปแล้วเนี่ยมันเหมือนฝืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนก็ปรามาสไว้ตั้งแต่แรก
เออ อืม
โดยส่วนตัวเราไม่ชอบการ์ตูนลายเส้นของ Toy Story แล้วเอาของเล่นที่มันคนละอย่างอะ
อ่า
มาปูเรื่องมันจะไปได้ไงก็คือ anti มาตั้งแต่นั้นแล้วก็ไม่ดูแต่ว่าพอดูแบบสมบูรณ์แบบวันนี้โอ้ยชอบชอบชอบในบรรยากาศนี้แต่ไม่มี
อ่าอ่าอ่า เออ ไปดูมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยเล่าได้ดีว่ะสนุกด้วยว่ะ
อืม
สนุกมากด้วยว่ะจากตอนแรกเราคิดว่ามันก็คงคือพิกซ่ามันทำดีอยู่แล้วแต่คิดว่าไม่น่าจะดีเกินความคาดหมายแต่ว่าเรื่องนี้กลายว่าเฮ้ยสนุกมากเลยว่ะเออสนุกสนุก
สำหรับเรานะคือมันว้าวว้าวในความสวย
อืม
และการเล่าเรื่องของมันคือทุกอย่างมันเป็นอะไรเราบอกว่าความสามัคคีและคือการทำดีต่อเด็กแล้วให้เด็กมีจินตนาการแล้วการ์ตูนก็สวยมากมีปรัชญา
อืม
<laughs> มีอะไรซึ่งเฮ้ย
อืมอืม
ฝรั่งทำการ์ตูนได้เด็กดูดีขนาดนี้วะแล้วก็มันก้าวผ่านวัยอ่ะมันเติบโตมันมี
เออ อืมอืม
แม้กระทั่งการ์ตูนเองก็ยอมรับความจริงในการตกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก้าวผ่านช่วงอายุก็เลยบอกเฮ้ยเอาปรัชญามาเล่นเป็นการ์ตูนให้เด็กดูเลยเหรอ
สำหรับพี่เป็นแฟนอยู่แล้ว
ภาคที่ต้องบอกประทับใจมากจริงๆคือ1 2 3เนี่ยมันก็เล่นประเด็นเรื่องของการเติบโตของคน
อ่าอ่า
ของเด็กการเติบโตทางจิตวิญญาณของตัวละคร
อืม อ่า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 
ที่เคยเป็นตัวโปรดกลายเป็นของเล่นที่ไม่มีใครสนใจ
อืม
ตกกระป๋องเรียกร้องความสนใจโน่นนี่นั่นอิจฉาริษยากัน
อืมอืม
พิสูจน์ตนเองค้นหาคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองได้
อ่า
อือฮึ
สุดท้ายเนี่ย ว่าตัวละครเติบโตแล้วก็รู้จักคุณค่าของตัวเองว่าอยู่เพื่ออะไร
อ่า อืมอืมอืม อ่าอ่า
ความหมายของว่าของเล่นคืออะไร
อืมอืม
สุดท้ายก็คือแล้วมันจะต่อยอดยังไงวะโอเคว่าหนังเนี่ยมันเป็น
เออ
character คลาสสิกใช่ไหม
อ่า
จะรีเมคก็ไม่ work
อ่า
เพราะว่าของเดิมมันดีมาก
เออ
มันเป็นการต่อยอดอะซึ่งตอนแรกที่บอกว่าเหมือนโดนปรามาสว่า เฮ้ยมันจะ work เหรอวะต่อยอดยังไงได้มันจะไปไหนได้อีกอะไรเงี้ย
เออเออ เออ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคำตอบของตัวละครมันจบไปแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าหนังภาคนี้เปิดโลกให้ตัวละครได้อีกอ่ะ
เออ
อย่างไม่น่าเชื่อซึ่งถ้ามันจะทำต่อมา5ยังได้เลยนะมันเป็นการกล้าที่จะวางโครงเรื่องอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
ที่ให้ตัวละครเนี่ยสามารถไปเผชิญโลกกว้างได้แล้วอะไรเงี้ยคือการ์ตูน
เออ
Toy Story เนี่ยเขาบอกว่าในระหว่าง3ภาคก่อนหน้านี้มีการคิดโครงเรื่องไว้สำหรับจะทำภาคต่อเยอะมากแล้วก็โดน drop ไปกลายเป็นฉายทางทีวีซะบ้างอะไรเงี้ยหลายตอนมากซึ่งมันตัวละครว่าจะโผล่มาในนี้ด้วยนะถ้าใครได้ดูย้อนกลับไปทั้งหมด
อ่าอ่าอ่า อ่า มีด้วยเหรอ
มีหลายตัวมากจะกลับมาทั้งไอ้ไดโนเสาร์ที่เป็นกล่องข้าวนั่นน่ะอันนั้นก็เป็นตัวละครเก่านะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วก็ทินทอยก็โผล่มาทินทอยเนี่ยก็เป็น
อืมอืมอืม
short film ของ Pixar เอง
อืม
เป็น first idea ก่อนที่จะมาทำ Toy Story
อืม
และคนที่ดูการ์ตูนสั้นของ Pixar ก็จะจำได้ว่าทินทอยเคย
อ่าอ่า
คือตัวละครตัวนี้อะไรเงี้ย
อ่า
มีเยอะแยะมากมายมีตัวละครที่หน้าตาคล้าย เด็กจาก Monsters Inc โผล่มาอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าเออ เออเออเหมือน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 
แค่ใส่มาเพื่อให้มันคนที่เป็นแฟนพิกซ่ายิ้มอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าไม่ได้สังเกตหารถส่งพิซซ่าไม่เจอ
เอ้ย หาไอ้รถส่งคันนั้นใช่ไหม มันโผล่มาทุกเรื่องโคโค่ไม่ก็โผล่
ใช่เรื่องอื่นเลยผมว่าบางเรื่องนี้ต้องแบบ
ไอ้รถพิซซ่าคันเนี้ยจะต้อง
เพราะ ต้อง freeze frame กันดูอ่ะ
เออต้องไปทุกเรื่องอ่ะเออว่ะเรื่องนี้ไม่ได้สัง
เรื่องนี้เลย ลืมดูอ่ะ
เออลืมดู
ไม่พยายามดูแล้วนะแต่ไม่เห็นแต่คิดว่าต้องมีเพราะว่าอย่างฉากไฮเวย์รถมันเยอะไงเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนใครเจอก็มาคอมเมนต์กันได้นะแต่ที่ทึ่งจริงๆคือการวางโครงเรื่องที่คือเด็กดูได้ก็ได้ message หนึ่งผู้ใหญ่ดูก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
แบบได้ให้ข้อคิดคนละแบบกันความสนุกแบบเด็กก็มี
อืมอืม
ความสนุกแบบผู้ใหญ่ก็มีอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
Toy Story เป็นมาทั้งหมดเลยนะไม่น่าเชื่อตั้งแต่1 2 3 4เลย
ส่วนใหญ่หนังของพิกซ่าอย่างเงี้ยจะทำ ไม่รู้เขายึดหลักนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าทุกครั้งที่หนังเขาออกมา เด็ก ดูสนุก
ใช่
ผู้ใหญ่จะดูได้ความแก่นแก่นอะไรบางอย่าง
ได้ ได้แก่นอีกอย่างหนึ่ง
เออได้แก่นอีกอย่างหนึ่งทั้งสนุกและได้แก่น ถ้าพูดผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นหรือค่ายอื่นเป็นอย่างนี้ไหมนะแต่ชัดสุดเนี่ยผมว่าพิกซ่าแล้วแหละผมว่าภาคนี้เนี่ยพอมันเปิดออกมาว่ามันมีไอ้พวกตัวละครนางเอกที่เป็นโบพีชเนี่ย
โบพี
เออ ก็มีความสุขในแง่ของการเป็น
เป็น Lost Toy เป็นตุ๊กตาหลงทาง
เออเป็นตุ๊กตาไม่มีเจ้าของ
ก็คือเป็นอิสระ
ตุ๊กตาหลงทางเหรอ
ใช่เออและกลายว่าเปิดโลกว่าเหมือนกับแบบว่าคงมีตัวละครแบบนี้เยอะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเขาจะต่อยอดไปภาคอื่นที่เป็นโลกที่วูดดี้ไปเจอ
ใช่การผจญภัยของวูดดี้ที่ออกนอกกรอบที่ออกนอกห้องอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
มันภาค 7แน่นอน
ไม่ ไม่พี่ต้องคิดถึงว่าเขาอาจจะอยากเนี่ยเขาอาจจะเล่นอยู่ในอเมริกาอะไรใช่ไหมเบื่อแล้วไงเดี๋ยวเผื่อไปเจอตัวการ์ตูนญี่ปุ่นเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วเดินทางไปกับคาราวานไปเรื่อยๆคือมันเซิร์ฟโน้ตเรื่องด้วยนะไม่ใช่การวางพล็อตไว้เพื่อจะขยายภาคต่ออย่างเดียวนะตัวละครอย่างวูดดี้เนี่ยในภาคนี้เราจะเห็นเลยว่ามัน
เออ
fulfill ตัวมันเองแล้ว
อืมอืม
เขา อยู่กับเด็กคนหนึ่งก็คือแอนดี้จนโตจนแบบส่งมอบความรู้สึกหวงแหนรักและอบอุ่นเนี่ยให้กับบอนนี่แล้วนะ
อ่าอ่า
แต่บอนนี่เนี่ยที่ไม่ผูกพันกับวูดดี้ก็มีเหตุผล
เป็นผู้หญิงปะ
ก็เป็นผู้หญิงเขาไม่ได้เล่นกับตุ๊กตาผู้ชายไงเป็นเรื่องเล็กๆเลยนะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็เป็นตุ๊กตาที่โบราณยุค 50มันก็เลยกลายเป็น
50 ยุคที่คาวบอยดังอ่ะ
ตุ๊กตาที่แบบเด็กผู้หญิงไม่สนใจอะไรเงี้ยเนี่ยมันไม่น่ารักมันไม่อะไรเงี้ย
<laughs> อืม อืม
ก็คือ วูดดี้ก็เลยเหมือนต้องหาจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิตอ่ะต้องยอมรับสภาพไม่ได้อ่ะคือไม่น่าเชื่อว่าหนังเขียนบทอย่างนี้เลยนะว่าที่เขียนให้ตัวละครเนี่ย
อืม
คือมีพัฒนาการทางจิตใจสูงมากอ่ะจากที่เป็นตุ๊กตาขี้ฉาตัวหนึ่งอ่ะในภาคแรกอ่ะ
เออ เออเออ
ที่แบบพอมีตุ๊กตาใหม่มาแล้วกูโมโหอ่ะกูโดนแย่งความเด่นน่ะจนเติบโตมาเป็นคนที่ดูแลคนอื่น
เออเออ ตอนนี้เขาเหมือนจะเป็นแบบว่า organize เป็นโปรดิวเซอร์ดันไอ้ช้อนส้อมตัวเนี้ย <laughs> เป็นป่าดันอ่ะเป็น
คือดัน
เป็นป่าดัน
ป่าดันเออป่าดันอ่ะ
ไม่ เราไม่คิดว่าเรื่องตุ๊กตาแค่ตุ๊กตาขี้เหร่ตัวหนึ่งใช่ป่ะเด็กสามารถสร้างชีวิตให้กำเนิด ตุ๊กตาเองได้ซึ่งวูดดี้ให้ความสำคัญมันมากเรื่องนี้เกิดจากพลังของวูดดี้เพื่อรักษาไอ้สิ่งเล็กๆเพราะว่าไอ้เนี่ยเป็นสำคัญต่อชีวิตเขามากนะถ้าเขาขาดไปมันจะเป็นเส้นที่ขาดช่วงของเด็กการพัฒนาการของเด็กไป
เออ เออ วูดดี้มัน
คือ
เลย
ไม่เนี่ยไอเนี่ยคือความฉลาดของการเขียนบทเหมือนกันนะคือเราไม่เคยเห็นวูดดี้อยู่กับแอนดี้ตอนที่เป็นเด็กทารกอ่ะ
อืม
ซึ่งบอกว่าในหนังภาคหนึ่งอ่ะ Mr. Potato Head อ่ะเคยพูดว่า วูดดี้เป็นของเล่นของสุดโปรดของแอนดี้ตั้งแต่สมัยอนุบาล
อ่า
ซึ่งทำให้เรารู้ว่าวูดดี้อ่ะผูกพันกับแอนดี้มาดูแลแอนดี้มาตลอด
อืม
แต่เราไม่รู้เคยรู้ว่าดูแลยังไงเลยนะเราเจอแอนดี้กับวูดดี้ตอนแอนดี้อายุ
ประมาณนึงแล้วอ่ะ
ประมาณ8หรือ9ขวบแล้วด้วยซ้ำไป
อ่าอ่า
ซึ่งเนี่ย การที่วูดดี้ ช่วยฟอกกี้ให้อยู่กับบอนนี่เนี่ยเปรียบเสมือนตอนที่เขาอยู่กับแอนดี้เลยนะ
อ่าอ่าอ่า
คือมันเป็นการเล่าย้อนโดยที่ไม่ใช้ภาพเดิมเพื่อจะเล่าเรื่องว่าไอ้ของเล่นนะมันมีความสำคัญกับจินตนาการของเด็กขนาดไหน
เออ
มันมีความสำคัญต่อพัฒนาการของ
พอเขาเข้าใจว่าพอวูดดี้เนี่ยมันเคยอยู่กับแอนดี้ตอนเป็นเด็กมาเด็ก
ใช่ในฐานะเดียวกันฐานะที่เป็น
มันก็จะเข้าใจว่ามีความสำคัญต่อเด็กวัยเนี้ย
ใช่ใช่
ขนาด
มาก
ใช่มันซับซ้อนกว่านั้นตรงที่ว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วยนะ
ไหน
อือฮึ
แต่เข้าใจเด็กว่าต้องมีของเล่นเป็นเพื่อน
อืม
วูดดี้อยู่ในฐานะที่โตกว่าของเล่นชิ้นอื่นไปแล้วอ่ะ
อ่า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 
แล้ว
ซึ่งมันเป็นการเขียนบทที่อบอุ่นมาก
แล้วเขาดันแบบว่าเออ
มัน มุกมันตลกไง มึงเลิกเป็นขยะได้แล้วมึงเป็นของ
<laughs>
<laughs> มีเขาขยะมึงไม่ใช่ขยะมันฉันเป็นช้อนส้อมฉันเอาทิ้ง
เออ ใช่ใช่
<laughs>
แล้วฉันมึงกำเนิดจากขยะไง
คือ เนี่ยไอเนี่ยตอนดูตัวอย่างครั้งแรกอ่ะกำลังคิดว่าเฮ้ยหนังมันวนกับพล็อตเดิมๆมาวะไอ้ฟอกกี้มันก็เหมือนบัซไลท์เยียร์ภาคแรกอ่ะกูไม่ใช่ของเล่น
อ่าอ่า
You are a toy! You weren't the real Buzz Lightyear. You're an action figure. You are a child's plaything.
อ่าอ่า
ไอ้นี่กับกูไม่ใช่ของเล่นกูเป็นขยะ
They're all toys.
Trash.
No, no, no. That's the trash. These are your friends. Hello. Ah! <gasps> Trash. Shh, no, no, it's okay. Trash.
แล้วก็หลงทางอีกแล้ว อะไรเงี้ยคือเหมือนพล็อตเดิมๆอ่ะแต่
อ่าอ่า อ่าอ่า
อืม
พอเล่าใหม่ด้วยมุมมองใหม่ด้วยนะมีตัวละครใหม่โผล่มาที่ทำให้เราแบบ สนุกไปกับเนื้อเรื่องได้อ่ะ
เออ เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่ามันเปิดช้อนส้อมมาตัวเดียวแล้วตอนแรกผม
อืม
เออ
คิดในใจไอตัวช้อนส้อมนี่แบบเฮ้ยมันจะเอาอยู่เหรอวะ
มัน มันขี้เหร่มาก
อืม
มันเหมือนแบบเออ
<laughs> พระเจ้าอยู่
เนี่ย
มันจะคือเข้าใจแหละมัน
ฟอกกี้
มี moment ให้ตลกได้หรือแบบให้ขำให้ยิ้มได้แต่
อ่าอ่า อืม
ถ้าเกิดจะลงทุนทำภาคสี่ขนาดเนี้ยเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ย
เนี่ย
แค่ตุ๊กตาขยะตัวเดียว
นะ เออมันจะแบบ
เนี่ย
มันจะ work
มันจะยังไงวะเออ
มันจะไปรอดเหรอวะผลปรากฏเฮ้ยไม่แค่นั้นว่ะ
มันมีเยอะตัวละคร
มีตัวแบบว่าตัวเหมือนจะร้ายจะดีแต่ก็เป็นตัวละครใหม่ๆ
อืม ใช่ใช่ใช่
มี ไอ้พวกบ้าๆบอๆติงติงตองตองตุ๊กตาติงตองตองตัวใหม่ๆ
อืม มาแทรก
เอออะไรเงี้ยโอ้โหแม่ง
กลายเป็นว่าตัวละครเดิมมาโดนไม่ใช่โดนทิ้งด้วยนะก็คือยังมี moment ที่กลับมาขโมยซีนนี้หน่อย
อ่า
อืม
แต่ก็เหมือนโดนลืมไปนะ
เปิดทางให้เด็กได้เกิดอะ
เปิดทางให้ตัวใหม่ๆได้เกิดเอาง่ายๆอย่างบัซไลท์เยียร์เองอ่ะก็โดนดึงให้เป็นตัวรอง
เออเออเนาะ
เจสซี่เนี่ยแทบจะหายไปนะ
อืมอืมอืม
พวกแก๊งเดิมทั้งมิสเตอร์โปเตโต้เล็กซ์หรือแฮมก็หายไปหมดพวกนี้ก็คือน้อยบทน้อยไปเลยคือเขาก็นั่งคิดกันอยู่ว่าน่าจะภาค3มั้งภาค3ที่โบปี๊บหายไปเงี้ยเขาก็นั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วเขาคิดว่าไอ้ตุ๊กตาตัวนี้เป็นของเล่นผู้หญิงไม่น่าอยู่ในห้องแอนดี้ไง
เออ อืม อ่า
แล้วสุดท้ายก็รู้แล้วว่าไม่ใช่มันเป็นของน้องสาวของมอลลี่ แล้วก็หายไปได้ยังไงย้อนให้ดู9ปีก่อนอะไรเงี้ยแล้วการกลับมาเจอกันกับวูดดี้อีกครั้งก็
อืม อ่าอ่าอ่า ก็แก้ดีนะแก้ดีแก้ดีแก้ดี
แก้ดี อาจจะวางไว้แล้วด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าใครเคยดูพวกเบื้องหลังการสร้าง Toy Story อ่ะ
อืม
เรื่องเนี้ยเหมือนเป็นการรวมพล็อตที่โดนทิ้งขว้างอย่างเช่นไอหุ่น dummy ไอหุ่นเบนสันนะ
อ่า
เบนสันเนี่ยเป็น draft แรกของการออกแบบวูดดี้นะ แล้วก็รู้สึกว่าน่ากลัวไปเขาเลยทิ้งไอเดียนี้ไปกลายเป็นหุ่นชักแทนอะไรเงี้ยกลายเป็นวูดดี้ที่เราเห็นแล้วก็การที่ไปติดอยู่ที่
อ๋อเหรอ อะไร <laughs> เออ
bus stop เนี่ย
อ่าอ่า
ก็คือเหมือนเป็นพล็อตของภาคของ Toy ภาคแรกด้วยซ้ำไป
อ่าอ่า
สุดท้ายก็โดนปรับมาให้เป็นในห้องอะไรเงี้ย
อืม
อืมถ้าดูตอนนี้คือตัวมันมีพัฒนาการไปหมดไงช้อนส้อม
อืม
อ่า
พัฒนาการมันก็โตโตโตจนกระทั่งมันเล่นซ่อนแอบได้จนอะไรได้
ใช่ใช่ใช่
เออเออเป็นซีมาทั้งชีวิตแล้วตั้งแต่
คือแบบ
เออ
เกิดเลย
2 วัน
อุ้มหน่อย
แม่
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เฮ้ย
ขโมยซีนจริงๆเลย
เออ เออมันตอนแรกคิดว่ามันจะคงจะตลกหรือขำได้ประมาณนึงแหละเฮ้ยแต่มันเอาอยู่เว้ยมันทำให้รักจนได้เว้ยให้เรารักมันจนได้เว้ย
เออ เออเราใช่เรารู้สึกแบบหายไม่ได้จริงๆอ่ะตัวนั้น
เออเออ
เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวนั่งทำสักตัว
เออ
มันให้ความสำคัญกับจินตนาการของเด็กที่ มีชีวิตขึ้นมาได้ใช่ป่ะ
เออ
คือจริงๆอ่ะ คือดิสนีย์เนี่ยเหมือนโดนกลายว่าโดนด่าว่าไม่ใช่โดนด่าดิเขาก็ตั้งใจแหละว่าเป็นค่ายหนังที่ทำหนังมาเพื่อขายของเล่นน่ะออกแบบนู่นออกแบบนี่มาเพื่อขายของเล่นน่ะ
อืม
อืม
แต่เนี้ยกล้ามากที่แบบว่ากูสอนให้เด็กทำของเล่นเองไม่ต้องซื้ออ่ะ
เออ เออ
ทำไมถ้าใครอยากได้
มีเพื่อนเป็นของเล่นที่ตัวเองทำเอง
ไม่ต้องซื้ออ่ะไปหามา
เออ <laughs> ช้อนส้อม
ไอ้ช้อนส้อมเนี่ยช้อนส้อมผสมช้อนเนี่ย
นักประดิษฐ์
ไม่แน่พี่จะไปให้เครดิตดิสนีย์อย่างไม่ได้เขาอาจจะแบบว่าขายชุดคิดไง
อ๋อเหรอ
ชุดคิดพร้อมชุดประดิษฐ์ชุดประดิษฐ์พ็อกกี้
ชุดประดิษฐ์ฟอกกี้
มันดีคือเรื่องนี้มันภาคนี้ไม่มีความอิจฉาริษยาเลยหรือว่ามีก็แค่มองไม่เห็นกัน
อืม
มีก็ไม่ได้เน้นมีบ้างแต่ไม่เน้น
มีแต่ว่า ฉันต้องการความรักแล้วก็ฉันก็ให้ความรักกับเด็กอย่างเดียวอุ้มฉันสิอุ้มฉันสิ
อืม
คือเขาบอกว่าทีมงานอ่ะเขามองว่าคือวิธีการคิดบทเรื่องนี้คือเขาทำตัวเองให้เป็นของเล่นเขาจะไม่ให้ตัวละครคิดเหมือนคน
พาเล่นกับฉันสิ
เขาต้องให้ตัวละครอ่ะคิดเหมือนของเล่นเพราะนี่คือเรื่องของของเล่น
เรื่องของของเล่น
เล่น
นี่คือ
ก็
ฉันสิ
โลกของของเล่น
ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
นี่คือ Toy Story เรื่องของของเล่น
เออเออ อืม
จริงๆอ่ะ Toy Story มันจะมีความ dark อยู่นิดๆทุกภาคเลยนะอย่างภาคแรกการที่มีตัวละครซิดเด็กเพื่อนบ้านมหาเลวเนี่ยที่ชอบทรมานของเล่นระเบิดของเล่น
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ฆ่าของเล่นเป็นว่าเล่นอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็มีตัวละครตัวนี้โผล่มาภาค2ก็มีนักสะสมที่เห็นแก่ตัวภาค 3มีไอ้ลอตโซ่ที่เป็นห
อืม อ่าอ่าอ่า
มีอำมหิต
อ่า
ภาคนี้กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีตัวร้ายนะ
เออ
ไม่แต่น่าสงสารชื่ออะไร
แกบบี้
แกบบี้
เออ
กลายว่าปมของมันคือ
เออ
ไม่มี
ฉันถูกทิ้งเพราะเป็นตุ๊กตามีตำหนิ
ใช่นี่ไง
ก็ก็จริงนะใครจะซื้อใครจะซื้อมึงอ่ะ
ก็ถูกแล้วใช่ คือเสียหายตั้งแต่ยังไม่แกะกล่องอ่ะ
เออ
ฉันยังไม่เคยมีโมเมนต์การถูกเล่นเลยฉันจะยัง
ถูกลักอ่ะ มันไม่มีอ่ะคือเขียนบทตัวนี้ได้กลมมาก
เออ
เราก็เลยให้ความสำคัญว่าต่อไปเนี้ยของเล่นที่มีตำหนิกูจะไม่ด่ามันอีกแล้วเปลี่ยนวิธีคิดของเราเลยนะ
ไม่ทิ้งอ่ะ
คือตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่าโอเคเปิดเรื่องมาแล้วพอมาเจออีแกบบี้เนี่ย คิดในใจว่าอ๋อโอเคเล่นประเด็นว่าการแบบว่าเป็นของเล่นที่ไม่มีใครเอาไปเพราะมีตำหนิ มันก็ดูยังอิจฉาอยู่นะยังไม่พอแต่พอมันเริ่มพูดเหตุผลแค่นั้นแหละเออว่ะโอเคโอเคแบบยอมยอมยอมมันเหมือนจะร้ายนะแต่เหตุผลมันดีมากเลยนะเหตุผลมันดีมากนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เหมือนการรีไซเคิลพล็อตเหมือนกันนะตัวละครของ Prospector นักขุดทองในภาค2อ่ะก็เป็นตัวละครที่ไม่โดนซื้อเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
แต่เป็นความอิจฉาอีกแบบหนึ่งที่โกรธ
เออใช่
คนอื่น
เออเออเออ
ที่คนอื่นได้รับการซื้อไปแล้วตัวเองอ่ะไม่มีใครเล่นด้วย
อืมอืม
แล้วคือทีนี้ถ้าไม่มีใครเล่นด้วยคนอื่นก็ต้องไม่ได้เล่นต้องไม่ถูกเล่นเหมือนกัน
เออ อ่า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 
ตัวละครของลอตโซ่ในภาค3เนี่ยคือ โดนทิ้ง
อืม
อืม
กลายเป็นแบบโกรธแค้นมนุษย์คือเนี่ยเป็นมุมมองที่แบบว่ะเป็นมุมมอง ของเล่นของชิ้นชิ้นนั้นน่ะ
เออ
เออ
แล้วก็พอมาเป็นแกบบี้เนี่ยก็อีกมุมหนึ่งของการเป็นของเล่นที่โดนไม่ได้รับการเลือกไปเล่นน่ะ
อืมต้องพูดก่อนว่า เห็นพวกเราพูดขนาดนี้เหมือนจะ spoil แบบว่าจนจะจบแต่ไม่ใช่นะไอการที่มาเจอตัวร้ายเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก20นาที 25 นาทีแรกเองนะ
ใช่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 
ที่แบบว่ามาเจอตัวร้ายแล้วตัวร้ายมัน
ในเรื่องยังมีอีกเยอะในเรื่องยังมีเยอะ
เออเนื้อเรื่องยังมีอีกแล้วคือเนื้อเรื่องเราก็คงอาจจะพอเดาๆออกแล้วมันจบยังไงมันน่าจะ
อืม
happy หรือเปล่าแต่ว่า ไอการเล่นมุกเล่นแก๊กอ่ะมันก็มี่แบบว่าการตัดต่อคือแบบว่าอย่าง <laughs> ครับ
ใช ใช่ พอนึกออกนึกออกนึกออก มุกที่เราเห็นกันบ่อยๆ แต่มาเล่นอีกทีก็ยังสนุก
เออไม่แบบว่าเออมันทำให้เราแบบว่า
ยังมีเรื่องอย่างอื่นให้ไปค้นหาในหนังเยอะ
enjoy กับ เออมันก็เลยแบบเออสนุกสนุก
โดยเฉพาะดุกขบูม
<laughs>
Duke Kaboom, Canada's greatest stuntman. Huh. Oh yeah. Huh. Huh. Yes.
แล้วขอบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่องประเด็นของของเล่นถูกทิ้งกันดุกขบูมก็เป็นตัวหนึ่งนะ
อ่า
ที่แบบว่าคือกลายเป็นของเล่นที่ไม่ได้ตามความคาดหวังของเด็กอะโดนทิ้งแบบโคตรง่ายอะ
<laughs>
กลายเป็นปมด้อยในชีวิต <laughs> ดุกขบูม
มัน crack ได้เยอะมากทุกตัวละครแล้วก็เรื่องราวของการเติบโตของตัวการ์ตูนเองในเรื่องแล้วก็ชีวิตที่มันอยู่ในนั้นแม้กระทั่งเด็กเองแล้วก็ไลฟ์สไตล์แล้วมันยอมรับความเป็นมนุษย์พูดยังไงก็ไม่สิ้นเพราะว่ามีเรื่องราวให้
อืม อืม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 
crack เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่
เออ
ดิสนีย์เนี่ยก่อนที่จะมีพิกซ่าเนี่ยดิสนีย์เป็นสตูดิโอที่ล้มเหลวการสร้างการ์ตูนภาคต่อมากนะ
ใช่เพราะเขามีแต่เดี่ยวๆพวกซินเดอเรลล่าพวก
อ่า เขาพยายามจะสร้างภาคต่อนะแต่เจ๊งทุกเรื่องส่วนใหญ่ก็กลายเป็นแบบ
อะไรเงี้ยเออ เออ
home video ไปหมดเลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขนาดแบบดังสุดอย่างปีเตอร์แพนไลออนคิงเองก็เถอะ
อ่า
ทุกอย่างแบบพอภาคสองแล้วเหมือนแคกไม่ออกว่าจะทำต่อยังไงอะ
เออ
เรื่องแรกสมบูรณ์มาก ไอเนี้ยพูดถึงว่าการสร้างภาคสี่เป็นที่การจับตามองว่าจะทำได้ไหมตอนจะสร้างภาคสองทุกคนก็ตราหน้านะว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า
เออ
แล้วมันเป็นการ์ตูนของพิกซ่าเรื่องแรกที่มีภาคต่อ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าภาคแรกด้วยซ้ำ
อืมอืม อืมอืมอืม
กลายเป็นการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆหนึ่งสองสาม
ตอนแรกเราคิดในใจแบบพอเรื่องเนี้ยตัวละครมันก็มีความโรแมนติกอยู่
อืม
love scene แบบมันแค่แตะตัวแค่กอดแค่โอบ
นะ ใช่ใช่ ยังอยู่ในระดับเด็ก
เออมันไม่มีแบบว่าจุ๊บคิดในใจ
ยังอยู่ในระดับ นะยังมี
วูดดี้นายต้องเป็นชาย <laughs> นายต้องเป็นชาย
ยังคงความเป็น PG ด้วย
เออเออเขาก็ยังรักษา concept ให้มันแบบไม่มีอะไรขนาดนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ดีก็ดีก็ชอบชอบ
อืม
นะให้คะแนน
จะให้เป็นคะแนนเท่าไหร่
การ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนปรัชญาการ์ตูนชีวิตเราก็เลยบอกให้มากกว่า10เลยอ่ะ โอ้โหสำหรับคนชอบเรื่องนะ
โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหให้10ให้ 10
ให้ 10ให้ 10 เพราะมันคะแนนมันเต็มแค่
โอ้โหไอพี่ให้เท่าไหร่
เอาไป 10อ่ะ10เต็มเหมือน
10
10 โอ้
กันเออ
มันเขารีวิว
โหอะไรจะขนาดนั้นกันวะ
อืม
เออ9.5แล้วกัน
<laughs>
อ่ะอีกอันหนึ่งที่อยากพูดคือ ถ้าคนไม่ใช่แฟน
อืม
คุณไปดูอันนี้คุณก็อาจจะเป็นแฟนมันได้เลย
ใช่
แม้กระทั่งคุณไม่ได้ดูภาค1 2 3มาก่อน รู้เรื่องเลยนะรู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลยไม่ต้องดูก่อนก็ได้แบบว่าคิดบางคน
ถูกต้อง ใช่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  มันไม่ ได้ต่อเนื่องกันแค่เอาตัวละครเซตเดิมมาเจอกับเหตุการณ์ใหม่
ขนาดนั้น ไม่ต้องดู1 2 3ถ้าคุณไม่ใช่แฟน ก็ไปดูเลยยังไงก็อาจจะหลงรักภาคนี้ได้เป็นแฟนไปเลยไม่เหนื่อย
นี่ทำให้เราต้องไปดูภาคหนึ่งเพราะว่า
แต่ถ้าดู1 2 3มาแล้วมาดูเรื่องนี้รับรองมีเกร็ดอะไรเยอะมากให้คุณได้สนุกให้คุณได้ยิ้ม
ตัวละครที่ชอบในภาคนี้สั้นๆอ๋อโอเคเอาพี่
ชอบบัสเนี่ย มันบินได้
ดุกขบูม
<laughs> ผมก็ชอบไอตัวคู่หูนั่นแหละ
นะ
ไอตัวคู่หูที่มันเพื่อนกันอ่ะ
อ๋อบันนี่กับดักกี้
นั่นแหละชอบไอสองตัวนั้น <laughs> ผมว่าฉากฮาของมันเป็นที่จดจำแล้วก็
ใช่ใช่ก็มีมุกตลก
ไอตัวนี้แหละที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ แถมให้นางเอกตัวหนึ่งผมชอบนางเอกแค่นี้แหละ อ่ะโอเคก็ใครอยากติดตาม Doc หนังก็ติดตามได้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับก็ search Doc หนังนี่แหละตามชื่อรายการก็ search ทั้ง2ช่องทางก็เจอได้กันเลยก็เดี๋ยวกลับมาเทปใหม่ก็เดี๋ยวเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันกด Subscribe ไปเลยครับแล้วก็ทุกวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 Doc หนังครับ Doc หนังครับ search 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 สับสับสับ
แหมมันก็เหมือ นไอ้ Night at the Museum เหรอวะเวอร์ชันไทยเวอร์ชันคนแสดง